ด้านที่ สาม การบริหารและการจัดการศึกษา ภาวะผู้นำของผู้บริหาร นายสุภเกียรติหมื่นวงศ์ผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านเกาะทองสม เป็นผู้บริหารที่มีวิสัยทัศน์กว้างไกล ประพฤติตนเป็นแบบอย่างที่ดี ยึดหลักการบริหารจัดการแบบมีส่วนร่วม มีคุณธรรมจริยธรรม อุทิศตนในการปฏิบัติงาน มีความเป็นประชาธิปไตย สามารถบริหารและจัดการโรงเรียนจนมีผลงานโดดเด่นเป็นที่ประจักษ์ ส่งเสริมสนับสนุนให้ครูและบุคลากรทางการศึกษา ได้รับการพัฒนาให้มีความรู้ความสามารถเป็นครูมืออาชีพ ตลอดจนมีการเสริมสร้างประสิทธิภาพ ขวัญกำลังใจในการปฏิบัติงาน จนเป็นที่ยอมรับของผู้มีส่วนเกี่ยวข้อง ครูและบุคลากรทางการศึกษามีความพึงพอใจ การพัฒนาองค์กร โรงเรียนบ้านเกาะทองสมมีระบบการพัฒนาองค์กรและจะทำแผนพัฒนาคุณภาพการศึกษา แผนปฏิบัติการประจำปี เพื่อใช้พัฒนาการเปลี่ยนแปลงองค์กร ให้เกิดประสิทธิผล สู่ความเป็นเลิศ โดยทุกภาคส่วนได้ร่วมกันคิด ร่วมดำเนินการอย่างชัดเจน จนโรงเรียนประสบความสำเร็จในทุกด้าน เป็นองค์กรที่มีความเป็นเลิศ มีระบบแนะแนว ระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียนที่มีประสิทธิภาพ โรงเรียนมีสภาพแวดล้อมสวยงาม สะอาด มีระบบรักษาความปลอดภัยที่มีประสิทธิภาพ มีห้องเรียน ห้องปฏิบัติการที่ถูกสุขลักษณะ มั่นคง แข็งแรง มีอุปกรณ์และสิ่งอำนวยความสะดวกอย่างเพียงพอ พร้อมใช้ เทคโนโลยีและการสื่อสารเพื่อการศึกษา โรงเรียนบ้านเกาะทองสม มีการจัดหาและพัฒนาสื่อ เทคโนโลยีและการสื่อสารเพื่อการศึกษา ในการจัดการเรียนการสอน การบริหารและการจัดการ มีการวางแผน และกำหนดแนวทางในการใช้ มีการนิเทศ กำกับ ติดตาม และประเมินผลการใช้สื่อ ตลอดจนนำผลที่ได้มาปรับปรุง พัฒนา เพื่อให้เกิดประโยชน์สูงสุดในการจัดการเรียนการสอนและการบริหารงาน ระบบการประกันคุณภาพภายใน โรงเรียนจัดให้มีระบบการประกันคุณภาพภายใน มีการดำเนินงานโครงการพัฒนาคุณภาพที่มีประสิทธิภาพ ส่งผลให้นักเรียนได้รับประโยชน์อย่างเต็มที่ โดยยึดหลักการมีส่วนร่วมในการขับเคลื่อน ระบบประกันคุณภาพภายในสู่การปฏิบัติอย่างเข้มแข็ง โดยโรงเรียนมีรูปแบบการดำเนินงานที่ชัดเจน มีการนิเทศ กำกับ ติดตาม เพื่อให้เกิดการพัฒนาคุณภาพการศึกษาอย่างต่อเนื่อง และเป็นแบบอย่างให้กับสถานศึกษาอื่น ในการศึกษาดูงานและแลกเปลี่ยนเรียนรู้ ระบบข้อมูลและสารสนเทศ โรงเรียนมีการจัดระบบข้อมูลและสารสนเทศพื้นฐาน ครอบคลุม ครบถ้วน ถูกต้อง สมบูรณ์ ระบบการใช้งานมีประสิทธิภาพ ง่าย สะดวกรวดเร็วต่อการสืบค้นและการให้บริการ มีการนำไปใช้ในการบริหารและการจัดการ มีการเผยแพร่ข้อมูลข่าวสาร และกิจกรรมในโรงเรียนที่ส่งผลถึงการพัฒนาคุณภาพของสถานศึกษา หลากหลายวิธีและน่าสนใจ